สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติมาทองโปร่ง รหัสนักศึกษา 664973106 ค่ะ นักศึกษาการแพทย์แผนไทยชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้จะมาทำการตรวจร่างกายตามระบบนะคะ
ขั้นตอนแรกคือการตรวจดูศีรษะ ว่ามีก้อนหรือรอยโรคหรือไม่ และดูเส้นผมมีความเปราะความเป็นมันหลุดง่ายหรือไม่ค่ะ และต่อมานะคะ ตรวจดูใบหน้าการแสดงออกของสีหน้าและการเคลื่อนไหวของใบหน้าคนไข้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะดูรอยโรคบนใบหน้าของผู้ป่วยว่ามีสิวหรือผื่นบนใบหน้าหรือไม่ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาวัดสายตาและดูความสมมาตรของตา คิ้ว เปลือกตา รูม่านตาของคนไข้ว่าเท่ากันหรือไม่ค่ะ โดยการเราจะใช้ไฟฉายส่องรูม่านตาจะหดเล็กลง ถ้าไม่หดหรือบอดสนิทจะมีความผิดปกติของสมองและระบบประสาทค่ะ ต่อมานะคะทำการตรวจการเคลื่อนไหวของลูกตาหรือการกรอกตา โดยให้ผู้ป่วยมองตามปลายนิ้ว โดยไม่เคลื่อนไหวใบหน้า หมอสังเกตการสั่นและการกระตุกค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาตรวจรูปร่างของหูและตำแหน่งใบหู ดูรูหูและแก้วหูของคนไข้ค่ะ ตรวจความสามารถการได้ยินอาจจะกระซิบเบาๆหรือดีดนิ้วให้คนไข้ได้ยินค่ะ ต่อมานะคะ เราจะดูรูปร่างจมูกภายนอกของคนไข้ ว่ามีความสมมาตรหรือไม่ค่ะ ต่อมาเราจะทำการตรวจปากและคอหอยนะคะ ดูริมฝีปาก เยื่อบุช่องปาก เหงือก ฟัน เพดานปาก และลิ้นของผู้ป่วย ว่ามีทอนซิลหรือผนังคอหรือไม่ค่ะ โดยเราจะให้ผู้ป่วยอ้าปากและใช้ไฟฉายส่อง ไม่ต้องให้ผู้ป่วยแลบลิ้นนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการตรวจคอ และการเคลื่อนไหวของคอของผู้ป่วย โดยให้ผู้ป่วยก้มและเงย หันหน้าซ้ายขวาเพื่อดูความผิดปกติ ว่ามีแผลผ่าตัดหรือการโป่งพองของหลอดเลือดดำหรือไม่ค่ะ ต่อมาเราจะทำการคลำต่อมน้ำเหลือง หมอใช้ปลายมือทั้งสองข้างคลำบริเวณตำแหน่งต่างๆ โดยสัมผัสและคลึงเบาๆ สังเกตขนาด รูปร่าง และการเคลื่อนไหว การบวมโต ต่อมานะคะ หมอสังเกตลักษณะทรวงอกว่ามี อกยื่น อกบุ๋มหรือไม่ค่ะ และดูรอยผ่าตัดและรอยโรคของผิวหนังผู้ป่วย การคลำหาตำแหน่งหัวใจที่เต้นแรงที่สุด จะอยู่บริเวณช่องซี่โครงซี่ที่ 5 ใกล้กับเส้นกลางไหปลาร้าซ้าย โดยให้หมอคลำด้วยฝ่ามือหรือนิ้วมือ ต่อมานะคะ เราจะทำการฟังเสียงหัวใจด้วยเครื่องสเตทโทสโคป ฟังเสียงหัวใจสี่ห้อง เช่น ห้องบนซ้าย ห้องบนขวา ห้องล่างซ้าย และห้องล่างขวาค่ะ หากมีเสียงหัวใจที่ผิดปกติ จะมีเสียงฟู่เกิดจากการสั่นสะเทือน ขณะมีการไหลของเลือดผ่านรูเปิดของลิ้นหัวใจ หรือเสียงเส้นเลือดที่มีความผิดปกติค่ะ ต่อมาเราจะตรวจทรวงอกและปอดนะคะ ให้ผู้ป่วยหันหลังให้หมอ โดยหมอใช้มือทั้งสี่แผ่ไปตามซี่โครง ให้คนไข้หายใจเข้าลึกๆ สังเกตปลายนิ้วมือว่าแยกออกจากกันหรือไม่ค่ะ ต่อมาการคลำทรวงอกบริเวณด้านหน้า ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆ และหมอสังเกตบริเวณปลายนิ้วมือว่าแยกออกจากกันหรือไม่ค่ะ ต่อมาตรวจการสั่นสะเทือนของเสียงพูด ให้หมอนาบฝ่ามือหรือวางสันนิ้วก้อยบนทรวงอก ให้ผู้ป่วยนับ 1 2 3 และให้หมอฟังเสียงความดังที่เท่ากันหรือการสั่นสะเทือนที่เท่ากันหรือไม่ ต่อมาการเคาะนะคะ ให้ผู้ป่วยนอนหงายหรือนั่ง หมอวางนิ้วกลางข้างซ้ายลงในซี่โครง แล้วเคาะด้วยนิ้วกลางหรือนิ้วชี้ของมืออีกข้างเคาะจากส่วนโปร่งไปทึบค่ะ ต่อมานะคะทำการฟังเสียงปอดด้านหน้า โดยใช้เครื่องสเตทโทสโคป ให้ผู้ป่วยนั่งตัวตรงหรือนอนหงาย ในกรณีนี้คือนั่งตัวตรงนะคะ ให้หมอฟังในช่องว่างระหว่างกระดูกซี่โครง โดยจะเริ่มจากบริเวณเหนือกระดูกไหปลาร้าและไล่ลงมา หมอวางหูฟังลงบนหน้าอก แล้วให้ผู้ป่วยหายใจเข้าและออกทางปากลึกๆ หมอจะเลื่อนหูฟังไปตามแนวบันไดจากบนลงล่าง เพื่อให้ครอบคลุมทุกส่วนของปอด หมอจะฟังเสียงลมหายใจว่าปกติหรือไม่ ถ้าผิดปกติจะมีเสียงแตกและเสียงวี้ดค่ะ ต่อมาทำการฟังเสียงปอดด้านหลังนะคะ ให้ผู้ป่วยนั่งตัวตรง อาจให้ก้มตัวหรือกอดไหล่เล็กน้อยเพื่อแยกกระดูกสะบักออกจากกันค่ะ ให้หมอฟังจากบริเวณเหนือกระดูกสะบัก ไล่ลงมาจนถึงบริเวณชายปอดด้านหลัง โดยวางหูฟังลงบนผิวหนังโดยตรง และให้ผู้ป่วยหายใจเข้าและออกทางปากลึกๆ หมอจะไล่หูฟังจากบนลงล่างสลับข้างซ้ายขวา เพื่อเปรียบเทียบเสียงจากปอดทั้งสองข้าง โดยฟังเสียงลมหายใจว่าปกติหรือไม่ หากผิดปกติหรือไม่ค่ะ ต่อมาคือการตรวจมดลูกนะคะ หมอจะสอบถามผู้ป่วยว่าปัสสาวะมาหรือยังคะ หากปัสสาวะมาแล้ว ให้ผู้ป่วยนอนหงายในท่าตรงค่ะ และหมอทำการเอาผ้าปิดบริเวณส่วนล่างของผู้ป่วยค่ะ โดยจะเว้นบริเวณช่วงท้องและหัวตะคากค่ะ และหมอจะสอบถามผู้ป่วยว่าเจ็บบริเวณส่วนไหนข้างซ้ายหรือข้างขวาค่ะ หากผู้ป่วยบอกข้างซ้าย ให้คลำตรงจุดที่ไม่เจ็บไปถึงจุดที่เจ็บของผู้ป่วยค่ะ โดยสังเกตว่ามีก้อนหรือรอยแผลผ่าตัดของผู้ป่วยหรือไม่ และสังเกตสีหน้าของผู้ป่วย ต่อมาการฟังปอดบริเวณด้านหน้าในกรณีผู้ป่วยนอนหงายค่ะ หมอทำการจับชีพจรผู้ป่วยก่อนที่เริ่มฟังเสียงปอดค่ะ โดยฟังในช่องว่างระหว่างกระดูกซี่โครง จะเริ่มจากบริเวณเหนือกระดูกไหปลาร้า และไล่ลงมา วางหูฟังบนหน้าอก แล้วให้ผู้ป่วยหายใจเข้าและออกทางปากลึกๆ หมอจะเลื่อนหูฟังไปตามแนวบันไดจากบนลงล่างเพื่อให้ครอบคลุมทุกส่วนของปอดค่ะ การฟังเสียงลมหายใจว่าปกติหรือไม่ หากผิดปกติจะมีเสียงแตก หรือเสียงวี้ดค่ะ ต่อมาการตรวจกำลังกล้ามเนื้อนะคะ ให้ผู้ป่วยยกแขนขึ้น และออกแรงต้านขึ้นและหมอกดลงค่ะ ต่อมาผู้ป่วยงอข้อศอกเข้าหาตัวต้านกับหมอค่ะ และผู้ป่วยออกแรงเหยียดข้อศอกออกจากตัวต้านกับหมอค่ะ ต่อมาให้ผู้ป่วยแบมือขึ้นลงไปทางฝ่ามือและหลังมือ ออกแรงต้านกับหมอค่ะ ต่อมาให้ผู้ป่วยงอขา ออกแรงยกต้นขาขึ้นต้านกับหมอที่กดลงค่ะ และให้ผู้ป่วยงอเข่าและสะโพกออกแรงงอเข่าเข้าหาตัวต้านกับหมอค่ะ ต่อมาหมอแตะที่หน้าแข้งผู้ป่วยเหยียดออก หมอต้านเข้าค่ะ ต่อมาการตรวจระบบประสาทอัตโนมัติ หมอทำการเคาะรีเฟล็กซ์บริเวณเหนือข้อศอก 1-2 นิ้วด้านหลังค่ะ หมอเคาะไม้รีเฟล็กซ์บริเวณใต้ข้อพับแขนนูนๆด้านหน้าค่ะ หมอเคาะไม้รีเฟล็กซ์ด้านเอ็นใหญ่ เหนือนิ้วโป้งขึ้นมา 2-3 นิ้วค่ะ ต่อไปใช้ฝั่งเอ็นเล็ก เคาะไปที่ใต้ลูกสะบ้าค่ะ และต่อไปใช้ฝั่งเอ็นเล็ก เคาะไปด้านหลังบริเวณเอ็นร้อยหวายค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคนไข้ที่มาทำการตรวจนะคะ และดิฉันขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ